ใครที่กำลังหาเครื่องกรองสำหรับกรองน้ำในครัวเรือนอยู่ ต้องดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับโบ bover ทำเองได้ไม่เวอร์ในช่วงโบรีวิว ซึ่งในวันนี้นะคะ โบจะมาพูดถึงเครื่องกรองน้ำสำหรับติดหัวก๊อกเรื่องเครื่องกรองน้ำเนี่ย เดี๋ยวโบจะเชิญพี่บูมช่อง t3b มาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำพี่บูมโบสงสัยมากเลยว่าเครื่องกรองน้ำที่มันสำหรับติดหัวก๊อกเนี่ยมันสามารถกรองน้ำดื่มได้จริงหรือเปล่า
จริงๆมันดื่มได้แต่มันมีข้อแม้อยู่เหมือนกันอ่ะอย่างแรกก็คือเราต้องเช็คก่อนครับว่าน้ำของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหน ถ้าเพื่อนๆอยู่ในเขตประปาดื่มได้ ดื่มได้อยู่แล้วสบายใจครับ ยิ่งมีเครื่องกรองน้ำติดหัวก๊อกแบบนี้
อ่า
ก็ยิ่งทำให้น้ำของเราสะอาดมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้อยู่เขตประปาดื่มได้ เช่น ใช้น้ำบาดาลน้ำบ่อ หรือน้ำประปาหมู่บ้านที่ออกมาแล้วขุ่นคักแบบนี้ อาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะครับ เอาน้ำไปตรวจก่อน
อ้าวพี่บูมแล้วถ้าเครื่องกรองน้ำติดหัวก๊อกเนี่ยมันใช้ไม่ได้เราจะใช้อะไรแทนนะ
จริงๆ แล้วเราสามารถใช้เครื่องกรองน้ำอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ หรือว่า Reverse Osmosis เครื่องกรองน้ำพวกนี้สามารถกรองน้ำทุกชนิดให้ดื่มได้เลยของ Philips Water เขาก็มีนะ
ตอนเนี้ยโบซื้อเครื่องกรองน้ำติดหัวก๊อกแบบนี้มาแล้วแล้วโบจะรู้ได้ไงว่าที่ไหนเนี่ยมันสามารถใช้ได้บ้าง
ง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกนะ ถ้าเรายังไม่รู้ใช่ป่ะ เราก็ยกหูไปเลย ที่การประปาในพื้นที่ของเราถามเลยครับว่าเขตของเราเนี่ยเป็นน้ำประปาดื่มได้หรือยัง หรือเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะของการประปาเขามีเว็บไซต์
อ่า
อ่าเข้าไปดูได้เลยเขาก็จะเขียนไว้นะครับว่าเขตไหนเนี่ยเป็นน้ำประปาดื่มได้แล้ว เราก็สามารถใช้เครื่องกรอง Philips ติดหัวก๊อกแบบนี้ไปติดตั้งและน้ำของเราก็ดื่มได้เลย แต่ยังไม่ต้องกังวลนะสำหรับคนที่แบบอยู่นอกเขต แต่ซื้อไปแล้วบางทีเนี่ยน้ำประปาบ้านเราอะครับที่เป็นน้ำประปาพื้นฐานหรือว่าส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันไม่สะอาด
อ่า
เราอยากให้น้ำของเรามีความสะอาดมากขึ้น เช่น การล้างจานล้างผักแบบนี้ถูกไหมเออเราก็เอาแบบนี้ไปติดสามารถช่วยได้มีประโยชน์อยู่ครับ
อ่าอ่าอ่า ส่วนตัวนี้เป็นกรอง Philips รุ่น AWP สามเจ็ดห้าสอง สามารถกรองอนุภาพขนาดเล็กได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน ทำให้สามารถลดความขุ่นของน้ำ กรองไมโครพลาสติก และแบคทีเรียได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะไส้กรองของเขาด้านในเนี่ยเป็นระบบ X-Guard Ultra โฟร์ สี่ ขั้นตอน ทำให้ช่วยลดสารตะกั่วละลายน้ำ วี โอ ซี เอส คลอรีน สารกำจัดศัตรูพืชได้อีกด้วย ทุกคนหลังจากแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ โบก็เห็นว่ามันมีอุปกรณ์ครบครันมาเป็นชุดๆแบบนี้เลย ซึ่งโบคิดว่าหัวก๊อกในประเทศไทยที่เป็นติดกับซิงค์เนี่ยจะสามารถใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะ ต่อมาตัวของเครื่องค่ะ โดยส่วนตัวนะพอโบจับแล้ววัสดุเนี่ยหนาแข็งแรงทนทานดีมากเลย เดี๋ยวมาลองหมุนเปิดดูข้างในว่าไส้กรองตัวด้านในเนี่ยเป็นยังไง ตัวหมุนเปิดนะคะ ก็แน่นสูญญากาศดีมากๆ ตัวไส้กรอง เราจะมองเห็นไส้กรองเป็นกรองละเอียดแบบนี้เลย ส่วนไส้กรองตัวนี้จะเป็นรุ่น X Guard Ultra AWP สามหนึ่งสี่ เวลาที่เราเปลี่ยนตัวไส้กรองเนี่ย เราจะใส่กลับเข้าไป ให้เพื่อนๆใส่ตัวไส้กรองคว่ำไปตามแนวของเขา มันจะมีล็อกอยู่แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะปิดตัวนี้กลับเข้าไป หมุนให้แน่น ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย ในส่วนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีวงแหวนช่วยเตือนให้เรานะ ตรงนี้ก็คือเราสามารถตั้งเดือนได้ สมมติว่าโบใส่ไส้กรองเข้าไปตอนเดือนสามนะคะ โบก็จะตั้งไว้เดือนสาม หมายความว่าอีกประมาณ ห้าถึงหก เดือน เราก็จะมาเปลี่ยนไส้กรองกัน หรือเพื่อนๆจะทำการตั้งไว้ล่วงหน้าก็ได้ อย่างเช่น เราจะเปลี่ยนไส้กรองตอนเดือนเจ็ด เราก็จะหมุนไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าใครเคยติดเครื่องกรองน้ำหัวก๊อกมาเนี่ย รุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้เลย มันจะมีรูระบายน้ำเกินด้วย
ซึ่งรูระบายน้ำตรงนี้จะทำงานต่อเมื่อมีแรงดันน้ำสูงเกินไป เช่นเพื่อนๆติดปั๊มน้ำที่มีแรงดันสูง และตัวนี้นะคะสามารถปรับน้ำได้ทั้งหมด สาม แบบ เป็นแบบ shower แบบน้ำดื่ม แล้วก็แบบแรงเป็นพิเศษ
ทุกคนโบจะบอกว่าสวิตช์เนี่ยปรับง่ายมาก โบชอบมากๆ เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งกันเลย
โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราถอดหัวก๊อกอันเก่าออกมา และสังเกตตรงนี้ค่ะว่าเป็นเกลียวอะไร เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ไปหาอุปกรณ์ได้ถูกต้อง ซึ่งอย่างที่โบบอกค่ะว่าอุปกรณ์เขาให้มาหลายชิ้นนะคะ ให้สังเกตดีๆ อย่างตัวนี้เนี่ยคล้ายกันมากๆ แต่ว่าเกลียวด้านในไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะคะ แนะนำให้ลองใส่ดูก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่อยขันให้แน่น ต่อมานะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับใส่ค่ะ เราบิดเล็กน้อยแล้วก็ดันใส่เข้าไปได้เลย
แหมได้แล้วแค่นี้เอง ทุกคนติดตั้งง่ายมาก แค่นี้เราก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเปิดน้ำใช้กันดูนะคะ ระบบแรกเดี๋ยวโบจะเปิดเป็นระบบ shower ก่อน นี่โอ้น้ำแรงมากเลย ต่อมาอันนี้จะเป็นแบบผ่านระบบกรอง อ่าโอ้ยอันนี้ก็แรงเหมือนกันทุกคนดูสิ แล้วก็ระบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นระบบเพิ่มความแรงโอ้โห
คือจะบอกว่าติดแล้วไม่ต้องกลัวน้ำเบากว่าเดิมนะ ของโบเนี่ยติดแล้วน้ำแรงกว่าเดิม กระเด็นเลอะขอบอ่างไปหมดแล้วเนี่ย ในชุดนะคะ เขายังมีอุปกรณ์มาให้อีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ จริงๆแล้วตัวนี้เขาเป็นอุปกรณ์ช่วยขัน เราสามารถเอาไว้ขันเข้าขันออกหัวก๊อกของเราได้นั่นเอง
อ่ะพี่บูม น้ำประปาเนี่ยเป็นน้ำประปาดื่มได้แล้ว สรุปแล้วกรองหัวก๊อกแบบเนี้ยยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า
ความเห็นเราอ่ะเราจะบอกว่ามันยังมีความจำเป็นอยู่ น้ำประปาดื่มได้ก็จริงนะครับ แต่เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าท่อส่งน้ำของเราอ่ะมันสะอาดเนาะบางครั้งการประปามีการซ่อมท่อ อ่าตะกอนตะขี้โคลนอะไรในดินมันก็ไหลเข้ามาด้วยเนาะหรือแม้กระทั่งท่อในบ้านของเราอ่ะในอาคารอ่ะมันเป็นอาคารเก่าครับท่อมันสกปรกอยู่มานานมากแล้วบางทีมันก็เป็นที่สะสมของเชื้อโรคอ่าดังนั้นเนี่ยน้ำที่ไหลออกมาจากก๊อกโดยตรงเนี่ยเราอาจจะดื่มแล้วแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักอ่ะเออมันมีความตะขิดตะขวงเนาะการที่เรามีตัวเครื่องกรองน้ำหัวก๊อกแบบนี้มันจะเพิ่มความมั่นใจในการดื่มน้ำประปาได้แล้วก็จะช่วยเพื่อนๆประหยัดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนใส่เครื่องกรองน้ำซื้อเครื่องกรองน้ำตัวใหญ่เกินไปหรือไม่ว่าจะเป็นการซื้อน้ำมาดื่มก็ตามครับ
อืม อืม อา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกซื้อเครื่องกรองน้ำเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมดูน้ำของตัวเองก่อนนะคะว่าอยู่ในเขตน้ำแบบไหนถ้าเพื่อนๆอยู่ในเขตน้ำประปาดื่มได้ก็สามารถใช้ตัวนี้แบบโบได้เลยแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ในเขตอื่นๆนะคะก็สามารถไปเลือกซื้อเครื่องกรองน้ำรุ่นอื่นๆจาก Philips Water ได้เช่นกัน
Philips Water เขามี อาร์ โอ อยู่บ้านเราใช้แล้วก็ดีมากด้วยแนะนำเลยนะครับของ Philips Water
อย่างนี้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย แต่ช่องโบทุกคนยังติดตะกร้าไม่ได้ดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมกดเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะโบจะได้ติดตะกร้าให้เพื่อนๆได้ได้ได้กดกันได้สะดวกเลยส่วนลิงก์สินค้าในวันนี้โบจะใส่ไว้ใน description ให้นะคะ